สวัสดีผู้รับชมทุกท่านครับ คลิปสอน PyQGIS คลิปนี้จะสอนในเรื่องของการสกัดค่า ราสเตอร์นะครับโดยใช้ข้อมูลจุดในการสกัดนะครับ เราลองมาดูกันนะ โอเค คือเรามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งอันนี้คือ DEM ของจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ DEM ของจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ เรามีข้อมูลจุดอยู่ นะฮะสมมุติเรามีข้อมูลจุดแต่อันเนี้ยข้อมูลจุดตัวเนี้ยผมได้มาจากการสุ่มจากคลิปก่อนๆนะฮะสมมุติเรามีข้อมูลจุด ที่มันถาวรนะครับที่มันเป็นชั้น layer ที่ถาวรแล้วเราก็เอามาสกัดได้สกัดหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้องการจะดูว่าณตำแหน่ง จุดเนี้ยณตำแหน่งจุด แต่ละจุดเนี่ยมีค่า raster เท่ากับเท่าไหร่นะแต่ในที่นี้เราใช้ DEM นะครับเราใช้ DEM ก็คือเราต้องการดูว่ามีค่าความสูงเท่ากับเท่าไหร่ นะ ทีนี้ถ้าเราจะดูแต่ละอันอย่างเงี้ย นะฮะ เราทำยังไง นะเราจะมานั่งจิ้มแต่ละอันอย่างเงี้ยโดยใช้ตัว i เนี่ย คงจะลำบากใช่ไหมครับ คงจะลำบากนะจะลำบาก ใช้เวลาเยอะแน่ๆนะครับ โดยกว่าที่เราจะรู้ว่า เนี่ยค่าความสูงเท่ากับเท่าไหร่นะสมมติเรามี100จุด1,000จุดเนี่ย ทีนี้ เรา ก็จะใช้ในการเขียนโปรแกรมนะโดยที่เรามีโค้ดอยู่แล้วนะฮะโดยโค้ดนี้เดี๋ยวจะอัปโหลดเข้าไปใต้ description นะ ก็คือเราต่อมาจากคราวก่อนนะฮะเรามีฟังก์ชันอยู่ จากคลิปก่อนเนี่ยเรามีฟังก์ชันแต่คลิปก่อนเนี่ยเราไม่ได้ return ค่าฟังก์ชันนะ เราไม่ได้ return ค่าฟังก์ชัน นะแต่คลิปนี้เราจะ return ค่าฟังก์ชัน return ค่าอะไรก็คือ return ค่าพิกัดนะครับ x y แล้วก็จากนั้นเราก็จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ ฟังก์ชันที่สกัด นะค่า นะฮะโดยใช้ ค่า x y ของจุดที่เรา return มาจากฟังก์ชันก่อนนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันก่อนนะฮะว่า ถ้าเราใช้โค้ดเนี่ยมันจะให้ผลลัพธ์เรายังไง นะจุดเนี่ยมีทั้งหมด50จุดนะมันเริ่มที่0แล้วไปจบที่49พอเราสุ่มมา50จุดในจากคลิปก่อนก็คือ ตรงนี้นะฮะมันจะมีหัวเลยว่า raster dimension แถวกับหลักจำนวนแถวกับหลัก นะมีเท่าไหร่และทีนี้ อันเนี้ยก็จะเป็น จุด ID ใช่ไหมครับ แล้วตัวเนี้ย return ค่าความสูง true เนี่ยหมายความว่า ตำแหน่งของจุดเนี่ยมันอยู่ในข้อมูลพอดีก็คือมันหาได้แต่ถ้าตำแหน่งของจุดมันอยู่นอกเขตอย่างเงี้ย มันจะเป็น false ทันทีนะครับก็คือมันหาไม่เจอ นะฮะคือมันหาไม่เจอ โอเค จากตรงนี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเรา อันนี้มีค่า NaN ด้วยนะฮะ เนี่ย อย่างเนี้ย จุดที่8เนี่ยมีค่า NaN นั่นก็คือว่าไม่มีค่าจุดที่ 8 อยู่ตรงไหน โอเคเดี๋ยวเราลองดู จุดที่ 8 จุดที่ 8 จุดที่ 8 ตรงนี้ โอเค จุดที่ 8 มันตกอยู่ขอบตรงนี้นะฮะ มันก็เป็น NaN นะครับ เป็น NaN โอเค แล้วจากนั้นเราทำยังไงนะฮะ เรามาดูฟังก์ชันก่อน ฟังก์ชันนี้ในคลิปก่อนพูดไปนะฮะ ที่มีความแตกต่างก็คือมีตรงนี้มี point list เราสร้าง list เปล่ามา โดยที่ list เปล่าเนี่ย จะเก็บค่าพิกัด x กับ y นะ คลิปก่อนเราจะ print ออกมาใช่ไหมครับ print ตรงนี้ออกมา print ค่า x กับ y แต่ทีเนี้ยเราไม่ print ละ เรา append เลย เรา append เรา comment print ไป append ก็คือ ในแต่ละ loop แต่ละครั้งเนี่ยนะถ้ามันเข้ามาบล็อกเนี่ย ก็ให้ append เข้าไปกับ list แล้วจากนั้นก็ return list นะครับ return list return list ก็คือตรงนี้ นะครับ return list ใช่ return list ก็คืออันนี้เป็นฟังก์ชัน point geometry นะ คือเราใส่ feat เนี่ยไปไอตัว iterator เพราะว่าเรา get feature มานะแล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วมันก็จะ return เป็น p point เราพิมพ์ดูนะตรงนี้ point เป็น point list นะครับ point list อันเนี้ย point list 1 คู่ก็คือ x y 1 คู่ก็คือ x y นะ ฉะนั้นมันก็จะมี100คู่ มี 50 คู่ก็มี100ค่า นะครับ โอเค แล้วจากนั้นเราได้ list ตรงนี้ละ เราก็จะเอา list มาใส่ตรงนี้ นะฮะ กับใส่ตรงนี้ของฟังก์ชัน get raster value นะฮะ r layer เนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ phdem utm คือตัวนี้ นะครับ นี่เราเป็นการทดลองเราก็ใส่ไปเลยว่าเราต้องการให้มันสกัดค่าความสูงของ DEM ตัวนี้ โดยใช้ point ตัวนี้นะฮะ เราสร้างฟังก์ชัน get raster 1 get raster 1 คืออะไร ตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็รับค่ามาเป็น raster ข้อมูล raster กับข้อมูล list ของจุดนะ แล้วก็ for ใช้ enumerate enumerate เนี่ยจะได้ ลำดับ กับค่านะครับที่อยู่ใน point t เนี่ย point t เนี่ยนะมันมีอยู่ 50 คู่ใช่ไหม อันเนี้ยลำดับที่ 50 จะอยู่ตรงนี้ อันนี้ 49เลยครับเพราะว่ามันเริ่มที่ 0 อันนี้คือค่าแรกนะฮะ ค่าแรกมันก็จะมี 2 element นะครับใน list โอเค 2 element ก็ทีนี้ มันเก็บไว้ใน coord นะครับเก็บไว้ใน coord ก็คือรอบที่1เนี่ยจะเก็บตัวนี้ไว้ใน coord รอบที่2ก็เก็บตัวที่2ไว้ ใน coord แล้วก็แล้วแต่นะฮะ ในการรันแต่ละรอบแล้วก็ทีนี้เราจะใช้คำสั่ง sample นะครับจาก data provider ของ raster เนี่ยนี่เป็น raster data provider เป็น syntax มาเลยแล้วใช้ sample แล้วใช้ QGIS point xy นะฮะโดยที่ตรงนี้0กับ1ก็คือ0กับ1 0กับ1นะครับเพราะว่ามันออกมาเป็น2ค่านะเป็นคู่ใช่ไหมฮะคู่ ทีนี้ก็จะได้ ค่าออกมานะฮะว่า ค่าที่สกัดได้ก็คือค่า DEM ที่สกัดได้ ไอตัวเนี้ยอีกอันนึงเนี่ยที่มันจะออกมาก็คือ true หรือ false ถ้า true แสดงว่าสกัดค่าได้หรือว่าพบค่ามีพบว่ามันมีค่า sample เนี่ยมันก็จะเอาตำแหน่งมาดูนะครับตำแหน่งของอะไรก็คือตำแหน่งของพิกัดที่ใส่เข้าไปกับ ที่มันตรงกับ ตำแหน่งของพิกเซลนั้นๆนะครับ โอเคถ้าตำแหน่งตรงกันแล้วแล้วมันไม่มีค่ามันก็จะกลายเป็น false นะหรือว่าตกนอกขอบเขตอะไรเงี้ยเป็น false นะ ทีนี้ ก็ปริ้นออกมานะครับปริ้นออกมาเป็น ID ID ก็จะไล่ใช่ไหมไล่มาจนถึง49ก็คือมี50ค่า0ถึง49แล้ว val เนี่ยเป็นค่าความสูงที่สกัดได้จาก DEM ที่สกัดได้จาก DEM นะ คือ8เนี่ยจะไม่ได้นะ less ก็จะเป็น false นะ เพราะว่ามันตกอยู่ข้างนอกนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างดีนะ โอเคฮะเราก็ได้ละฉะนั้นเราได้ตัวนี้มันมีประโยชน์มากนะฮะอันนี้มันสมมุติว่าเราไปสกัดข้อมูล time series เนี่ยอันนี้มันเป็น สมมุติว่าเป็นช่วงเวลาเดียวของฝน นะ ของฝนวันที่1เดือน สิงหาอย่างเงี้ยส่วนวันที่2เราก็สกัดณตำแหน่งเดิมอีกใช้พิกัดเดิมอีกเราก็ได้ฝน แต่ของแต่ละจุดใช่ไหมครับมาเก็บไว้อีกเก็บไว้ใน array นะหรือเราไปเรียน NumPy เราก็เก็บไว้ใน NumPy แล้วทีนี้เราก็สามารถที่จะมาดูในฝนในแต่ละจุด แบบ time series ได้พลอตออกมาได้แล้วก็ใส่ค่าสถิติ ใช้ค่าสถิติหรือว่าค่าอะไรก็ได้นะครับที่เราสนใจเนี่ยในการสกรีนหรือฟิลเตอร์เข้าไปนะเพื่อที่จะเข้าใจลักษณะของฝนอันนี้ตัวอย่างนะครับ โอเค ไปประยุกต์ได้เยอะเลย คลิปนี้ครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ